รถโคตรถูก จัดโคตรง่าย ขับโคตรดี สวัสดีครับ ผมปอม Super-P ครับ วันนี้เรามาเทียบมวย สอง ตัวนะครับผม ระหว่าง Dmax Isuzu Highlander เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย BlueTEC กับ Toyota Revo เครื่อง สองพันแปด ตัว G เกียร์ออโต้ทั้งคู่นะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับ เป็นชุดชุดแต่งตัวท็อป แต่ว่าเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ตัวหนึ่งเนี่ยเป็นเครื่องตัวท็อปคือเครื่อง สองพันแปด เป็นตัว G เกียร์ออโต้ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ ผมขอเริ่มจาก Isuzu Dmax X Series ตัวนี้ก่อน Isuzu Dmax X Series เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปชุดแต่งแบบเดิมโรงงาน สติกเกอร์โรงงาน กระจังหน้ามีคาดแดงโรงงานโลโก้สีแดงจากโรงงานนะครับผม มาดูด้านข้างคือจะมีคำว่า Highlander สีแดงจากโรงงาน ตัวล้อเนี่ยเป็นสีโครมกับสีดำนะครับผมสลับกันหกก้านเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม มี roll bar มาให้จากโรงงานเลย เป็นชุดแต่งของ X Series มาตรฐาน X Series นะครับผม มาด้านท้ายก็จะมีตัว R X Series ให้ Isuzu สีแดงให้ มีกล้องมองหลังต่อกับจอทัชสกรีนของโรงงานมาให้อย่างดีเลยครับผม ไฟท้ายอะไรอย่างเงี้ยเป็นของ X Series หมด เอ่อเปิดรถเป็นโครเมียมมาจากโรงงาน ภายนอกของ X Series ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายนอกของ Revo กันบ้างดีกว่านะครับผม ตัว Revo เนี่ยตัวตัวท็อปตัว G เนี่ย ถ้าเป็น Revo ที่เป็นตัวท็อปเลยเป็นเป็น ที อาร์ ดี ที อาร์ ดี มันจะมีชุดแต่งเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ใช่ ที อาร์ ดี ครับ เป็นแค่ Revo สองพันแปด ตัว G ธรรมดา มันก็จะเริ่มจากไฟหน้าครับ ไฟหน้าเป็นมี daylight โปรเจคเตอร์ daylight มาให้นะครับผม สวยงาม มีไฟเลี้ยวมาให้อะไรให้เรียบร้อย มีไฟตัดหมอกให้ ตัวนี้ลูกค้าแต่งมาเอง เป็นล้อเลนโซ่ ขอบ สิบแปด เดิมเงาจากโรงงาน ไม่ได้ส่งปัดเงามาแต่อย่างใดนะครับผมใช้ดูแลรักษาดีมาก ด้านข้างเขียน สองพันแปด Hilux สองพันแปด เครื่อง สองพันแปดร้อยซีซี ตัวท็อป เหมือน Fortuner นะครับผมเครื่อง ตัวนี้เป็นตัว G <coughs> ข้างหลังก็จะเขียนว่าเป็นตัว G มาให้ มี Revo มาให้ ลูกค้าท่านนี้แต่ง ไฟท้ายรมดำมาให้นะครับผม ดูสวยงามดีนะครับ รถทั้งคู่นะครับ ไม่มีชนไม่มีอะไรมาแต่งใดที่ผมเเคยให้รีวิวไปแล้วนะครับ ในแต่ละคันเดี๋ยวผมจะทิ้งตัวลิงก์ของรีวิวแต่ละคันให้อีกทีหนึ่งด้านใต้คอมเมนต์นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในครับว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างครับผม ภายในนะครับผมเริ่มมาเลยเปิดประตูปุ๊บเจอเลยครับ แผงข้าง X Series นะครับผม เข้าไปเป็นกระจกไฟฟ้ามีอะไรให้พร้อมนะครับผมเบาะด้ายดำตัดแดง เบาะสองสีดำแดงพวงมาลัยสีแดง มีกดตัวตัดเครื่องยนต์เวลาติดไฟแดงได้นะครับผมช่วยประหยัดน้ำมันนะครับผม จอ Android ติดมาจากโรงงานเลยจอทัชสกรีนนะครับผม ตัวเก๊ะหน้าตัวแผงเก๊ะหน้ามีคำว่า X Series ให้พร้อมนะครับผมตัวเรือนไมล์เป็นเรือนไมล์แดงสลับสีบรอนซ์เงินเป็นดิจิตอลทั้งหมดและรุ่นใหม่ๆพวกนี้นะครับผมหัวเกียร์ออโต้มาตรฐานมีการปรับบวกลบเกียร์ได้นะครับปรับจากตรงนี้คือพี่จะ change เกียร์ลง change เกียร์ขึ้นเวลาวิ่งไกลวิ่งสั้นพี่จัดการได้เลย สี่ประตูมันขึ้นง่ายอยู่แล้วที่ผมบอกไปนะครับผมทั้งสองตัวเนี่ยเรื่องห้องโดยสารอะไรเนี่ยผมว่า ไม่ต่างกันนะครับผมแต่ว่าเวลาอ่าพูดถึงข้อดีก่อนแล้วกัน Dmax เนี่ยข้อดีมันก็จะเป็นเรื่องของเอ่อ ช่วงล่างนะผมว่าช่วงล่างมันจะเรียกว่าเหนียวกว่าในความรู้สึกเลยขับ Dmax มากี่รุ่นถ้าเทียบกับ Vigo เนี่ยช่วงล่างเหนียวกว่า Vigo แน่นอนแต่ว่าเครื่องเนี่ย Revo เขาจะแรงกว่ามันจะแรงไงเดี๋ยวเราไปดูภายในของ Revo กันก่อนครับผม Revo ครับ Revo สี่ประตู ตัวนี้เป็นตัวท็อปเครื่อง สองพันแปด แต่ไม่ใช่ ที อาร์ ดี นะครับผมลูกค้าท่านนี้เขาแต่งแผงข้างเป็น Kevlar มาให้เรียบร้อยนะทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่มปรับกระจกขึ้นลงออโต้ ที่เท้าเนี่ยจะมีคำว่า Revo เรืองแสงให้เป็นสีน้ำเงินสวยงามนะครับผมเข้ากับตัวรถเรือนไมล์เนี่ยเป็นสีน้ำเงินสลับบอลเงินเวลาเปิดมาก็จะเข้ากับแผงข้างอย่างดีนะครับผม วิทยุเป็นมาตรฐานใหม่ของ Revo เขาจะเป็นวิทยุ touch screen แบบนี้ก็คือมีการมีกดปุ่มด้านข้างแต่ว่าตัวตัวตรงกลางเนี่ย touch screen ได้อ่าเป็นระบบดิจิตอลแล้วเกียร์เนี่ยปรับเกียร์ change ขึ้นลงได้เหมือนเจ้าตัว D-Max ที่กล่าวไปเบื้องต้นเมื่อกี้นะผมแต่ว่าเพิ่มโหมด power mode eco eco mode มาให้ซึ่งผมไปลองมาแล้วก็ลองไปลองดูนะครับถ้าอยากจะรู้มากขึ้นเกี่ยวกับ power กับ eco ก็เข้าไปดูในลิงก์ได้ผมจะมี Revo แบบเจาะลึกให้อยู่นะครับผม ตัวเบาะเป็นเบาะหนังดำเดินดำปกติสวยงามดีเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามาให้นะครับผมไอ้เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าตัวเอ่อปิดแอร์แบ็กของเด็กนะครับผมเวลาพี่อยากจะปิดเนี่ยพี่ก็สามารถจะออกมาทางด้านประตูซ้ายนะครับมันจะหลบอยู่ข้างใต้ใต้แอร์ตรงนี้นะครับผมเอาไว้ปิด แอร์แบ็กให้เด็กจะได้เด็กจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับผมภายในแต่ง Kevlar มาอย่างดีผมบอกไม่ว่าจะเป็นคอนโซลแผงข้างหรืออะไรเนี่ยลูกค้าเขาแต่งมาอย่างสวยงามเลยนะครับผมที่ผมเรียนไปเบื้องต้นครับ Revo เนี่ย จุดเด่นของเขาเนี่ยมันไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่อยู่ที่ช่วงล่างหมายความว่า Dmax เนี่ยช่วงล่างมันจะดูดีกว่า คือสำหรับส่วนตัวนะสำหรับ Dmax มันจะเกาะถนนกว่าแต่ Revo เนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยมันจะ วิ่งดีกว่าเยอะเลยมันมันมีโหมดด้วยเนาะมีโหมด power โหมด eco อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะชอบตัวไหนเนี่ยพี่ก็ลองตัดสินใจดูได้จากเครื่องยนต์หรืออะไรพี่ลองเลือกดูได้เลยครับเรื่องของใต้ฝากระโปรงเนี่ยผมขอมาเริ่มกับ Dmax ก่อน X Series ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องใหม่และเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ดี ดี ไอ Turbo BlueTEC อย่างที่ผมบอกนะครับผมตัวรถเนี่ยเหมือนเดิม ตัวคานแก้มฝาไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาแต่อย่างใดนะครับผมลองสังเกตได้จากรอยอาร์คหัวน็อตอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เรียนตรงๆว่ามีการเก็บสีมาบ้างนะครับผมจากภายนอกแต่ว่าหัวหัวนุ่งหัวน็อตอะไรเนี่ยไม่มีการขยับเกิดขึ้นเลยนะครับผม ส่วนควบต่างๆของรถยนต์อยู่ครบหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกระบบไฟระบบอะไรไม่เคยมีการตัดต่อดัดแปลงแต่อย่างใดนะครับไม่เคยมีการแต่งซิ่งมานะครับผมเป็นเครื่องพันเก้าเนี่ยก็เขาบอกวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออกจริงไหมก็ผมยังมีคลิปอยู่นะครับผมไปลองดูได้เลยนะครับแผ่นเพจเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับผมถ้าเกิดมีการชนหนักเนี่ยมันจะไม่อยู่แล้วแน่นอนนะครับผมส่วน body อะไรเนี่ยคันนี้ไม่มีการชนแน่นอนลองเปิดดูได้ทั้งหมดเรามาลองดูเครื่องของ Revo กันต่อก่อนดีกว่านะครับผมตัว Revo เนี่ยคันนี้เป็นเครื่อง สองพันแปด ตัว G เกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับเครื่อง สองพันแปด ดูคันดูข้องในสายครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำมาเหมือนกันแล้วก็เอ่อตัวนี้ลูกค้าเนี่ยเขาจะใส่ตัวค้ำหน้ามาให้สวยเดิมดีนะครับผมสีขาวเลยเข้ากับตัวรถดีนะครับตัวเครื่องส่วนควบก็ไม่มีการแต่งมาแต่อย่างใดเหมือนกันไม่เคยมีการแต่งเทอร์โบมาไม่เคยมีการแต่งซิ่งไปผ่าตัดอะไรให้มันแรงขึ้นนะครับผมสี่ประตูมันไว้ใจได้อย่างหนึ่งก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่รถแบบว่า เอาไปขับซิ่งกันนะครับผมจะใช้งานในบ้านซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมซึ่งสองคันนี้มันก็เป็นรถที่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นรถทำซิ่งกันมานะครับแต่งเพื่อความสวยงามทั้งคู่เลยทั้งนั้น แล้วเรามาดูเรื่อง body กันบ้างดีกว่าครับ body เนี่ยเหมือนที่พี่น่าจะรู้แล้วแหละมีคนมีกูรูคนสอนพี่หลายๆคนอยู่แล้วเรื่องการดูรถยนต์นะครับผม body พี่ก็ดูได้เลยครับเริ่มจากประตูก่อนนะครับผม จากประตูจากด้านนอกดูรอยอาร์คดูการพับนะครับผมว่ามันเป็นเดิมจากโรงงานหรือเปล่านะครับตัวนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้ทั้งสี่บานหมายความว่ารถคันนี้เนี่ยไม่เคยมีการชนหนักมาก่อนไม่ว่าจะเป็นด้านซอกด้านข้างด้านนอกด้านในนะครับผมอ่ะมาลองดูเจาะลึกกันเลย เจาะลึกกันหน่อยว่ามันเป็นยังไง รถไม่มีการชนนะครับผมผมแกะตะเข็บให้ดูเลยนะครับเขาเรียกว่าเม็ดจุดไข่ปลายังอยู่ดีพร้อมเดิมโรงงานเป็นอย่างนี้ทั้งสี่บานลองดูข้างหลังดูอีกนิดนึงก็ได้ครับผม ผมแกะให้ดูอีก รับรองการันตีให้ว่ารถมันเดิมนะครับ ไม่มีการชนมาแน่นอน นะครับผม ลองดูเจ้าพวกภายในของ Revo กันบ้างนะครับเรื่องของการชนไม่ชนเนี่ยเหมือนเดิมครับเปิดไปเลยลองดูการพับของจากหุ่นยนต์นะครับผมที่มันมาจากโรงงานเนี่ยมันจะเป็นพับแบบสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมไม่มีการชนไม่มีอะไรทั้งสิ้นถ้าเกิดเป็นมือทำเนี่ยมันจะบวมๆมันจะสังเกตง่ายอยู่แล้วพี่ลองเปิดดูได้นะครับผม อ่าผมท้าให้ดูลองเปิดดูเลยเหมือนกัน ตะเข็บด้านข้างจุดไข่ปลายังอยู่ไหม ยังอยู่เดิมครบหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสูงหรือต่ำซ้ายขวาหน้าหลังผมดูมาหมดแล้วนะครับรถคันนี้ทั้งสองคันนี้ ไม่มีการชนมาแต่อย่างใดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบานไหนก็แล้วแต่นะครับผม หน้าหลังเดิมสวยทั้งสองคันตัวรถทั้งสองคันเนี่ยไม่ใช่เป็นรถประมูลมาแต่อย่างใดนะครับผมเป็นรถที่ผมไปซื้อมาจากหน้าบ้านมาโดยตรงนะครับผม เรามาพูดถึงเรื่องของราคากันบ้างดีกว่า Dmax ตัวเนี้ยเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับผม จด สองพันสิบเก้า ด้วยซ้ำไป ผมเปิดขายที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตอนออกห้าง X Series สี่ ประตูเกียร์ออโต้เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย ออกห้างมาอยู่ เก้าแสนปลายๆล้านหนึ่ง วันนี้พี่จะประหยัดไปเกือบประมาณ สามแสน บาทนะครับผม จะได้ Dmax ไมล์แท้ หกหมื่น กว่าโลไปใช้ได้เลยนะครับผม ส่วน Revo ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด แท้ เครื่อง สองพันแปด ตัว G เกียร์ออโต้เหมือนกัน ผมเปิดขายที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ออกห้างอยู่ล้านต้นๆ ประหยัดไป สามแสน บาทเหมือนกันผม เอ่อทั้งสองคัน ซื้อเนี่ยมี warranty ให้ หนึ่ง ปีเต็มหรือ สองหมื่น กิโลเมตร ที่ศูนย์บริการทั่วประเทศไทยนะครับผม ไม่ว่าพี่จะไปขับอยู่ที่ไหน พี่ไม่ต้องกลัวจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเรานะครับผม พี่ไม่ต้องกลัวเรื่องมาตรฐานการบริการพี่เข้าไปที่ศูนย์ได้เลย แล้วก็มียังมีประกันแถมไปให้อีก จะเกิดอุบัติเหตุอะไรพี่เอาไปใช้ได้เลยนะครับผม ส่วนอยากจะติดต่อเราที่ไหนได้บ้างเนี่ย โทรหาผมได้โดยตรงเลยครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หก สาม เจ็ด เจ็ด ผมปอม Super-P ครับ ช่องทาง Facebook Super P รถมือสอง YouTube Super P รถมือสอง ผมปอม Super-P วันนี้ผมขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ กดสั่นกระดิ่ง Subscribe ไลค์แชร์ให้เราด้วยครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจทีมงานของเรานะครับผม ผมปอม Super-P ครับ อย่าลืมครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.